สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนมาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตของท่านเป็นอย่างไรบ้างประจำสัปดาห์นี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ แต่บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเหมือนไพ่จะผลักนิ้วแม่หมอออกนะ เหมือนไม่ให้จับไพ่ใบเนี้ย ชาวราศีมีน ห้าดาบ ให้ระวังปัญหาการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า ผู้ที่มีอายุมากกว่าคุณ อาจจะมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Magician เป็นลักษณะของบุคคลที่มีความฉลาด รอบรู้ดินน้ำลมไฟ หรือเป็นบุคคลที่มีความคิดที่อยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในช่วงเวลานี้ <coughs> และเขาคิดว่ามันจะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน สิ่งที่คุณคาดหวังเด็กดาบ คุณรอคอยคำตอบอะไรบางอย่าง คุณต้องการจะเคลียร์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้เดินต่อไป เพื่อที่จะได้รู้ลู่ทางหรือทิศทางของลม คืออยากจะเคลียร์ อยากรอคอยข่าวสารบางอย่างที่คุณฟังแล้วจะได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปประมาณนี้นะ เป็นข่าวข่าวที่แบบที่คุณรอคอยอยู่อะ เพราะมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยอะนะ ถ้าคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ เกี่ยวกับการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอะหรือชาวมีนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดื้อไม่ค่อยจะฟังคนอื่นมากไปหรือเปล่า อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นได้เช่นกัน อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ยสามถ้วยอ่ะคุณมีการได้ไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในทำงานไอที่ทำงานหรือเพื่อนสนิท มีการเฉลิมฉลอง มีการเลี้ยงสังสรรค์กัน ส่วนไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยก็คือหกไม้เท้า คุณมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอดีตที่คุณภาคเพียรทำมาน่ะนะ ถ้าเป็นมีนที่รับราชการก็อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คุณลงทุนทำมาน่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสองถ้วย มีความมั่นคงความสามัคคีปองดองกันดีในหมู่คณะในเพื่อนฝูง ในองค์กรหรือแม้แต่ในครอบครัว มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับเพื่อนใหม่ๆ ผู้ร่วมธุรกิจใหม่ๆ อะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ The Tower The Tower ก็ บางคนอาจจะมีแพลนที่จะ ซ่อมแซมบ้าน หรือบางคนก็อาจจะมีบางเรื่องที่อยากจะให้มัน ผ่านพ้นไปในเร็วเร็ววันน่ะ หรือบางคนก็อาจจะอยากแก้ไขเรื่องเงิน ทำไมมันถึงได้ใช้จ่ายแบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้เงินเยอะ เกินงบ เหมือนกระเป๋ารั่วน่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีเคราะห์เล็กๆน้อยๆ อืม เดินเตะนู่นชนนี่ หรือบางคนก็ทะเลาะวิวาทกันตลอดตลอดในครอบครัว อันเนี้ยมันก็เป็นไปได้ เพราะมันมาอยู่ในไพ่แก้ไขนะ ชาวมีน โอเค เอ่อ ไพ่คำแนะนำราชาถ้วย ง่ายๆเลย การงานการเงินและความรักของชาวมีนยังไม่มั่นคง ต้องประคับประคองไป สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ อัศวินถือถ้วย คุณคาดหวังให้มีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ หยิบยื่น น้ำใจไมตรีมาให้ ก็เป็นได้เช่นกัน โอเค ไพ่ใบสรุปของชาวราศีมีนก็คืออัศวิน ดาบ อันนี้ไพ่ต้องแนะนำชาวมีนแน่ๆเลยว่า อย่าใจร้อน รีบเร่งเข้าไปแก้ปัญหาจนขาดสติ เพราะถ้าคุณขาดสติเมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นคนโง่เขลาทันที ไพ่ต้องการแนะนำคุณแค่นี้แหละชาวมีน ให้ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อนเข้าไปแก้ไขปัญหา แบบขาดสติ เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนโง่เขลา และปัญหาที่คุณแก้ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ แก้ผ้าเอาหน้ารอดน่ะ มันก็แค่ เอาปัญหาซ่อนไว้ใต้พรมอ่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะต้องโผล่ออกมาอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณใช้สติให้เยอะๆ เกี่ยวกับการแก้ปัญหา โอเคค่ะ ชาวมีนขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย ถ้าดวงนี้เป็นดวงของคุณก็แสดงว่าเรามี เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายชาวมีน